จน แปลว่ามีน้อย ไม่ได้แปลว่าเป็นทุกข์ รวย แปลว่ามีมาก ไม่ได้แปลว่าเป็นสุข ไม่ว่าเราจะดื่มน้ำจากแก้วทองคำหรือจากกะลา หากมีความพอใจก็มีความสุขเท่ากัน คนเรานั้นจะมีความสุขได้ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับการมีมากหรือมีน้อย แต่ขึ้นอยู่กับว่าเราพอเมื่อไหร่ ชีวิตที่ขาดสตางค์ยังไม่พังเท่าขาดสติ พอดีคือความสมดุล ถ้าขาดต้องรู้จักเติม เมื่อล้นต้องรู้จักแบ่งปัน และเมื่อพอต้องรู้จักหยุด อะไรที่เราทำไม่ได้ อย่าเพิ่งคิดว่าเราทำไม่เป็น อะไรที่เราทำเป็นแล้ว อย่าเพิ่งคิดว่าตัวเองเก่ง พอเราเป็นคนเก่งแล้ว อย่าคิดว่าตัวเองอยู่สูง แล้วถ้าเราอยู่สูงแล้ว อย่าคิดว่าตกต่ำไม่เป็น เพราะสูงสุดย่อมคืนสู่สามัญ เวลาขึ้นอย่าเหลิง เวลาลงอย่าท้อ ทุกสิ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป ไม่มีอะไรอยู่แน่นอน แม้แต่ตัวเราเอง เพราะตายไปก็ยังเอาอะไรไปไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทอง ยศถาบรรดาศักดิ์ มีแต่บุญกุศลเท่านั้น ให้ฝึกสมาธิอธิษฐานจิต ก็จะเป็นอานิสงส์ส่งบุญให้เราได้แล้ว ดังนั้นเกิดเป็นคนควรมั่นคงไว้ซึ่งความดี เราจะต้องดีพอ อยู่อย่างพอดี และรู้จักพอสักที